และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพิชิต Master 4 ดาวนะครับผมบอกเลยว่าเรากดใน rank แบบทีม 4 นะครับตึงแน่นอนครับผมตึงแบบเต็มคาราเบลทุกคนมาดูซิว่าอุ้มเมอร์เนี่ยจะล่วงหรือจะรอดหรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับผมเอาเลยครับผมเกมสุดท้ายเพื่อขึ้น Master 4 ดาวของเรากับอูเมอร์มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามากับน้องๆ supporter แล้วก็น้องใน clan นะครับก็จะมีเพชรเมอร์ราชา clan แล้วก็น้องฟีโน่นะครับ3คนเลยวันนี้แล้วก็ stream ไปด้วยนะคลิปนี้ใครที่แบบว่าอยู่ใน stream เนี่ยก็อาจจะเห็นนะครับแล้ววงฟ้าหมดเลยไงใครจะอยู่ใครจะไปใครจะล่วงใครจะรอดรอดูแล้วกันนะทุกคน โอ้ my god ตีหนึ่งเลยเหรอวะ ด้านล่างมีนะ ขอฆ่าแม่นางเฉิงตู่คนนี้ก่อนแล้วกัน ดาวหนึ่ง อุ้ยทีมเราแตกสองวะ ผมว่าเริ่มมีกลิ่นตู่ๆวะวัยรุ่น ไม้ทีมว่าไงวะ ชิบหายละ แบบนี้มีเหรียญ300ดึงไม่ได้โอ้ยแล้วด้านหน้ามีอีกตัว ชิบหายเพชรพี่กำลังไปเพชรด้านนอกด้านนอกมันเข้าหลังเพชรเดี๋ยวลอยให้
Double kill.
ดาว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 
Triple kill.
ดึงได้ดึงได้ดึงได้คนหนึ่งมันดีดเครื่องดีดไปแล้วโอเคพี่ดึงคนหนึ่งก่อนนะ แต่มันน่าจะมีอีกตัวนะด้านหน้าผม นี่ไงจริงด้วยมันอยู่ด้านหน้าเพชร ตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้พี่มาร์ค มันกำลังวิ่งมากำลังวิ่งมา โล่งๆเลยโล่งๆเลยสองตัวสองตัว สองตัวเลยสองตัวเลยโล่งๆอยู่ฝั่งที่พี่มาร์ค ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ตรงนี้ต้องโดนไปไหนแล้ววะ
ไปตรงนั้น
มันจะไปขี่รถเพชรเฮ้ยมีเฮ้ยมันมีตัวดีดมามันโดดมาเลยเมื่อกี้
Quadra kill.
มันดีดมาใหม่ กระสุนหมด มันมีตัวดีดมาเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเห็นปะ ปืนอยู่ไหนวะไม่ไหวแล้ววะ ด้านหน้าพี่ด้านหน้าพี่ตัวหนึ่ง วิกระสุนไม่มีอ่ะ ฝากมาเล่นด้วยได้ปะ ไม่มีปืนฮิวนี่ว่ะน้องอุ้ย cover โคตรสวยว่ะ ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเพชรตัวเดียวเลย พ่อหนุ่มโซเติร์ด เดี๋ยวไปดึงให้มันมีตัวมาใหม่ โอ้ทุกคนจริงๆผมจะได้แบบหลายคิวแล้วนะเว้ยแต่วอหมดว่ะ ถ้าไม่หมดนะบอกเลยว่าน่าจะได้แบบเยอะกว่านี้ น่าจะเหลือแค่ฝั่งอู่เรือไว้หอดูดาวมันดึงกันนี่ว่ะ
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวไปล่าหอดูดาวกันดีกว่า ชุบกันหรอเพื่อนแบบนี้ต้องเจอ
ไปตรงนั้น
โอ้ไปที่ดีแล้วอ่ะไม่น่าจะทันว่ะทุกคน ไปแล้วครับเหมือนเขาจะยังไม่ดีดไปทุกคนเขาน่าจะแคมป์อยู่ น่าจะด้านบนหรือด้านล่างวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเช็คก่อนครับ ผมว่าด้านล่างชัวร์ น่าจะอยู่ในบ้านห้องหนึ่งนะนี่ไง ห้องหน้าผมนี่แหละ เอาไปไหนแล้ววะ หรือว่าบนเขา เขาไม่รัก คือมันหายว่ะน้องชายฝากเช็คให้พี่หน่อยว่ามันอยู่ตรงไหนอะ พี่ไม่เห็นมันเหมือนกันว่ะ พี่โน่ยิงดาวไปแล้ว ไม่หายว่ะทุกคน ไม่มีนะครับ เฮ้ยด้านหน้าพี่มีตัวว่ะแล้วเกิดใหม่เหรอครับแบบนี้แล้วเปิดไปก่อนครับโป๊ะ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 เอ้ยโดนลัด เฮ้ย มันขี่รถตัวหนึ่งน้อง โอ้โดนลัดเฉยเลยว่ะอะไรวะ ขอเก็บของก่อนแล้วกันทุกคนเอ้ยจำก้าวว่ะ ของดีว่ะ สวยสวย มันสามารถยิงปืนฮิวใส่รถได้ด้วยเหรอเนี่ยพี่เพิ่งรู้ มันเพิ่มฮิวให้รถด้วยเหรอวะ ไปล่าคนกันต่อครับภารกิจเรา เปิดข้างแสงเปิดข้างแสงน้อง ถ้าชนมาระเบิดตื้มเลยนะรถอ่ะ airdrop airdrop แล้วมีตัวแบบนี่ไงตัวยิงจนได้ และใครพาขี่รถลนน้ำวะน่ะ
Dominating.
<laughs> มีคนขี่รถลงน้ำครับหมอ อุ้ยมันเป็นตี้เลยพี่ไปแล้วน้อง เดี๋ยวเจอกันนะพี่ไปก่อนไปแล้วครับใครจะอยู่ก็อยู่เลยเอ้ยมันมาแล้วลงรถลงรถลงรถ ลงรถเพชรลงรถลงรถ กับตรงต้นไม้ที่พี่ยิงน้ำเมื่อกี้ มันอยู่ลงรถนะน้องกับต้นไม้ใครขี่รถมาระวัง ไม่ไหวแล้ววะขอดันแล้ววะ ขอดันแล้ววะเพชรเอามันดิ อุ้ย กำลังช่วยกำลังช่วย เฮ้ยมันดึงตัวเองมันดึงตัวเอง
Unstoppable.
ฝากเล่นหน่อยฝากเล่นหน่อยมันเหลืออีกตัวหนึ่งอ๋อมันไปดึงกันไปดึงกันตรงวง เกือบล่วงว่ะทุกคน มีฟีโน่โดนเปิดหลัง เข้าฟีโน่ว่ะ ตรงไอ้วอลปะ บ้านไม้ปะ น่าจะลงรถนะครับ แบบนี้ปล่อยโดนก่อน นี่ไงดาวหนึ่ง
พบศัตรูแล้ว
บ้านไม้วะน้อง มีรถครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย รถตุ๊ก เพชรมีตัวเพชร นี่ผมยิงอะไรผมนะ คือรถตุ๊กตุ๊กพี่ไปด้วยพี่ไปด้วย ไปเลยไปเลยไปเลย เอาเพชรชนใครอ่ะ เอาเฮ้ย อะไรวะน่ะ รับหน่อยรับหน่อยไปด้วยไปด้วยเราไปยกตี้เลยไหม นี่เราขี่ไปชาร์จยกตี้เลยมา
ว้าว
ทีมโพชินกเลยนะ
ไปตรงนั้น
ลุยลุยลุยผมบอกเลยว่า ยกตี้แค่นั้นแหละ รถยังอืดชื่อเลย เอา มีตัวหรือเปล่ามีตัวน่ะตรงวงเมื่อกี้มันชุบอยู่ แล้วเหมือนจะมีโต มีตัวเก็บไปดอกฝั่งด้านล่าง มันเก็บเสร็จแล้วมั้งน่ะ อ๋อมันเก็บไปแล้วฝั่งโรงไฟฟ้าหนุนน้องชาย ที่มีโดรนหนึ่งอันอะ กระสุนผมแบบน้อยจัดอะทุกคนผมว่าผมต้องไปแลกละเอาจริง เดี๋ยวเราไปแลกกระสุนกันดีกว่าครับ กับเกาะ ไม่มีเกาะไม่มีกระสุนโอ้ยนี่ไงบ้านหน้ามีตัวกำลังวิ่งอยู่ไปบ้านเขียวละ บ้านเขียวหน้าพี่ว่ะ ตัวเดียวเลย โดนหัวโดนหัว ดาว อุ้ยเกือบตาย พี่พันยาก่อน
Rampage!
ก็แถวป้อมบอกว่าระวังนะ เกือบล่วงว่ะทุกคน อุ้ยเรียบร้อย กำลังไปช่วยน้อง ที่มี RPG จ่ออยู่
Killing spree!
ตาย มีไปดึงให้โอ้กระสุนลูกซองพอเก็บมาก็เป็น60นัดเลยเหรอวะ เยอะเกินอุ้ยชิบหายละผมไปเผื่อทิ้งยาว่ะทุกคน จะรอดหรือเปล่าวะ ต้องเข้าบ้านเดียวอ่ะแคทกี้ที่บ้านเดียวกับพี่นะ ตายไม่ตายไม่รู้เฮ้ยมีตัว น้ำมนต์พี่ลงก่อนแป๊บนึง เอ๊ะ
Killing spree!
ไม่มีตัวยิงมา ฝั่งขวามือตรงไอ้วอ เหลืองแคท เอาหน่อยเอาหน่อยแคท มากับพี่สองคนมา เอามันตายกระดักระเบิดตัวเอง <laughs> โอ้ย ไอช็อตจะม้วนตัวไปตายกระดักระเบิดตัวเองเฉยผมรั่วเลย โหหมดกันตัวนี้ เชิงอย่างนะ VW อ่ะ ตายละ สวย มีตัวน้ำมนต์ปะ เว้ยน้ำมนต์มีตัวแคท
พบศัตรูแล้ว
ตรงไหนมีอีกอ่ะปล่อยโดนก่อนเลยแล้วกัน ดาว น้ำมนต์ดึงกันได้ปะ แค่ระวังนะมันดักอยู่น้ำมนต์นะน้อง บนเคนเหลืองผมว่าน่าจะมี มันน้องแคทจะดึงได้นะทุกคน นี่ไง
Killing spree!
สวย 10 คิวแล้วเว้ย เหลือกี่ตัววะ ด้านหน้าผมนี่วะ กระสุนเหลือ15ทุกคน โอ้เยอะเกิน ได้ที่สองว่ะ
Wow.
เดี๋ยวเราก็บวกอยู่นะทุกคน นี่เป็นไงล่ะพิชิตและ master 4ดาวของเรานะครับ ขึ้นจนได้นะฮะเกมนี้รวม kill กันก็ประมาณ 24 kill นะทุกคนนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ 23 kill นะครับผมไม่ถึง 24 ก็ถือว่าได้อยู่นะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมพาการกดไลค์กดติดตามให้กับช่องอุ้มเมอร์ Channel ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สู้พี่มีคนเดียว เห็นไหมพี่ล่วงเลยอ่ะ